ดีครับเดี๋ยวนี้นะครับผม จะมา Review นะครับ สาธิตวิธีการใช้งาน กล้องวิดีโอติดรถยนต์ตัวนี้นะครับผมจาก lovephoneshop นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างแล้วก็ภายในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ภายในกล่องก็จะมีกล้อง1ตัวนะครับ มีกล้องให้1ตัวแล้วก็ มีสายชาร์จอันนี้สายชาร์จรถยนต์นะครับ1เส้นนะครับ แล้วก็มีตัว ติดกระจก1อันนะครับ แล้วก็มีสาย USB ให้ด้วย1เส้นนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็อย่างตัวนี้ก็ตัวติดกระจกนะครับก็เอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยปึ๊บ แล้วนี้เราก็ไปติดไว้หน้ารถเรานะครับผม เรามาดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม เห็นไหมเอ่ยตรงนี้จะเป็นปุ่มนะครับเปิดเครื่อง ปุ่มเลือกขึ้นลงนะครับผมแล้วก็มีปุ่มเมนูปุ่ม ตกลงนะครับปุ่มโอเคแล้วก็ปุ่มโหมดนะครับเวลาเปิดเครื่องก็กดปุ่มนี้ครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บ อันนี้เปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็ตัวนี้เท่าที่ขายมาก็ผมว่าก็ชัดกว่าตัวอื่นนะครับที่ได้ลองนะครับผม ชัดอยู่ แล้วก็ ตัวนี้ก็ใช้งานง่าย <coughs> มันจะมีให้เลือกอยู่3โหมดนะครับอันนี้คือโหมดของ บันทึกวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถปรับโหมดได้ อันนี้โหมดกล้องนะครับเห็นไหมครับอันนี้โหมดกล้อง โหมดกล้องเห็นไหม เนี่ยโหมดกล้อง อันนี้เป็นโหมดเพย์นะครับเอาไว้ดูรูปแล้วก็เอาไว้ดูวิดีโอที่เราอัดไว้นะครับผมกดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นโหมดกล้องเหมือนเดิมนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเพียงเสียบสายถ้าเกิดใช้ในรถยนต์นะครับก็เสียบสายเส้นนี้เลย ครับเข้าไปที่ตรง ด้านปลั๊กตรงนี้นะครับเสียบปุ๊บเอา อะแดปเตอร์ตัวนี้ไปเสียบที่จุดบุหรี่รถยนต์นะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่อง กล้องจะเปิดเองนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราดับเครื่องปิดสวิตช์ off อะครับ เครื่องก็จะปิดเองไม่ต้องไปจับอะไรเกี่ยวกับตัวกล้องเลยก็คือติดครั้งแรกก็คือติดตั้งครั้งแรกก็คือจบเลยนะครับใช้งานได้เลยแล้วก็ตั้งค่าครั้งแรกก็ ใช้งานได้ตลอดนะครับผมอย่างอันนี้ของผมตั้งไว้ HD นะครับผม วิธีการตั้งค่าก็กดที่ นี่นะครับ กดปุ่มเมนูนะครับมันก็จะขึ้นมาถ้ากดเมนูอีกทีนึงก็ไปตั้งค่าทั่วไปนะครับมีภาษาเวลา ระบบประหยัดพลังงานแล้วก็ ปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยอีก อยู่ข้างในนี้ แล้วแต่เราจะเลือกปรับนะครับ กดโหมดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ปรับเกี่ยวกับ การอัดภาพของเราอะครับผม แบบ มองไงถึงจะเห็น ครับ ก็จะปรับได้ ขอบเวลาสามารถตั้งได้ว่าให้มันตัดวิดีโอกี่วินะครับ สามารถตั้งได้ว่าให้มันตัด วิดีโอเนี่ยกี่วิ อย่างของผมที่ตั้งไว้ก็คือเป็น3นาทีนะครับ ตัดเป็นไฟล์หนึ่ง3นาที แล้วก็ตั้งความชัดเป็น HD นะครับผม แล้วก็คุณภาพเป็น High เลย แล้วก็เสียงนี่ปิดนะครับ แล้วก็ motion detect ก็ปิดไว้ อันนี้แสดงวันที่และเวลาด้วย ก็การตั้งค่าก็จะมีแค่นี้ครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ ต่อไปก็ใช้งานได้เลย ก็ วิธีการใช้งานตัวนี้ก็คร่าวๆก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่ใส่การ์ดลืมบอกไปนิดนึง อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ใส่การ์ดอยู่ด้านข้างนะครับผม ครับ ครับ เวลาปิดเครื่องก็ถ้าไม่ได้ใส่สายชาร์จก็กดปิดได้เลย แต่ถ้าเสียบสายเส้นนี้ไว้นะครับ ก็เวลาเรา off ปิดสวิตช์ off ที่กุญแจรถ เครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัติเลยครับ ครับ ครับ นี่ก็จะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานแล้วก็สินค้าตัวนี้ แบบคร่าวๆนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตาม Review ครั้งนี้จากเรานะครับ lovephoneshop นะครับ ขอบคุณมากนะครับ